คิดเดินตามพี่หมาสองตัว อยากเล่นเขาไม่เล่นด้วยเขาไปแล้วเขาปล่อยอิสระเขาไม่มัดวิกกี้ต้องมัดฮะน้องวิกกี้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  Attends doucement ma chérie. Oui ช้าๆรอแม่ด้วยเขาไปแล้วเขาไม่เล่นกับน้องฮะ10 กว่าวันแล้วไม่เห็นแดด วันนี้มีแดด คนพาหมามา มาเดินกันนะ โดยกี้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายเหรอ ฉี่ยกขา เวเว เราจะไปต่อหรือว่า เดินกลับ On continue papa? On continue ฮะ Ou on retourne? Ici, c'est bien le soleil, j'aime bien. C'est fait. Soleil. โอ้ดวงจันทร์
Faire demi-tour, hein.
ฮะ
Faire demi-tour. Vaut mieux pas passer, c'est pas humide.
Non, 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 je peux pas encore laver Vicky. ดูโคลน วันก่อนมากันสองพ่อลูกกลับไปต้องไปอาบน้ำวิกกี้ ดูฉี่ยกขา ลูกสาวนะเนี่ย เป็นกระเทยแล้วน้องค่ะ จะเป็น ladyboy แล้วฉี่ยกขา
Attends, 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 Fifi, viens.
เวีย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 เว้ย On fait où tout jusqu'à la mairie, c'est loin.
Oui, puis c'est que de la,
Hein?
C'est que de la,
ไอ้วิกกี้
que de la route, hein.
เราเดินไปถึงอำเภอไหมน้อง ไกลฮะ กี่กิโล 2 กิโลเมตร Où on retourne? ไอ้วิกกี้น้องจะไปต่อไหมวิกกี้จะไปต่อไหม